นี่คือหนึ่งตัวครับเวลาจะเริ่มนับเมื่อครบสิบห้าตัวนะครับ
เราก็ต้องคอยแบบคอยเรียงให้ดีครับเพราะเขาจะไม่ไม่ไม่อยู่กับที่ครับ
คือโอ้โห
โอ
สามตัวแล้วค้รับ
ย
แล้วความยากก็คือขาเขาก็คมด้วยครับเวลาวางไว้บนหน้ามันเหมือนกับใบมีดโกนแบบคอยปาดอยู่อะ
อืม ได้ไงได้ไงขา
นี่คือตัวที่ห้าครับ
โอ้โห มีห้าตัวเองฮะ เต็มหน้าแล้วเนี่ย
ต้องคอยแบบประคองเลี้ยงเลี้ยงเขาไว้
ตัวที่
มีสะบัดด้วยอะ
ตัวที่เจ็ดกำลังขึ้นมาครับ
โอ้
คือเราเคยดูอะไรที่หวาดเสียวนะครับมอเตอร์ไซค์ผาดโผนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้โหผมรู้สึกว่ามัน มันเสี่ยงมากเลยครับ
แล้วเขานิ่งเลยอ่ะ
เก้าตัวแล้วครับ เอ่อหนูครับพี่ซุปพูดอย่างนี้ได้ไหมว่า ไม่ใช่ทุกคนที่วางแมงป่องไปแล้วเขาจะอยู่นิ่งๆแบบนี้
ใช่ครับผม
ผมว่ามันเป็นอะไรบางอย่างในร่างกายมนุษย์เป็นเป็น เป็นพลังจิตเป็นปราณบางอย่างของหนูซึ่งมันพิเศษนะครับ
เนี่ยครับมันจะยากตอนที่แบบเขาเดินไปเดินมาครับ
โอ้รอยแดงๆนี่คือรอยขาเขาเหรอครับ
รอยขาแมงป่องทั้งนั้นครับ
คมไหมครับ
คมครับผม
ที่สิบตัวเต็มหน้านะฮะ ยังมีห้าตัวอีกครับ
ตอนนี้สิบตัวแล้วครับ
โอ้โหเขานิ่งเลยอ่ะ
เหมือนเราแบบเราไม่ทำร้ายเขาอะครับ
ตอนนี้สิบสามตัวแล้วครับอีกมือหนึ่งไปหยิบตัวที่สิบสี่ สิบห้าขึ้นมาครับ เอาละครับเราจะเริ่มจับเวลานะครับ สิบห้าตัวแล้ว จับเวลาครับ สิบวินาทีคือเป้าหมายครับ เวลาสิบวินาทีคือสิ่งที่หนูบอกว่าจะพิสูจน์ให้รายการได้เห็นถึงความสามารถของเขาครับและ
เกมเลยสบายสบาย
สิบวินาทีแล้วครับ
ครับ
โอ้โห
นี่เกินแล้วนะครับตรงนี้คือเวลาเกินแล้วครับ
นี่ยังต้องเอาออกอีกตรงไหมครับ
แล้วตอนเอาออกอะครับพี่
โอ้โห
โอ้
เอ้ย วันนั้นหนูโดนโดนโดนต่อยบ้างไหม
ไม่ครับ
โอ้โห
ครับ